มาเนี่ย
เอาไปซื้อที่พารากอนนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมลงแล้วคุณใหญ่ตามนะได้ครับ
ลงไปลองดูก่อน ชุดว่ายน้ำเหรอเนี่ย
ครับผม
เออ อ่ะ เอ้ยทำอะไรอ่ะ
อย่างน้ำ
อ๋อ
โอ้กูบ้านนอกจังเลยอย่างน้ำ ใช่ไหม
ฟังไม่ค่อยเข้าใจแล้วคนกรุงเทพเฮ้ย
จุ๊บอุ้ยคุณใหญ่ครับไม่ลึกเท่าไหร่ครับคุณใหญ่
เป็นไง ไม่ลึกเท่าไหร่ใช่ไหม
ตามมาเลยครับ
เดี๋ยวขอลงด้วยนะรอด้วยแจมแจมรอด้วย
เจ้าชายใหญ่พร้อมด้วยเจ้า
เฮ้ย แจม
เร็วครับคุณใหญ่ว่ายตามมาครับ
ได้ถอดชุดพระราชทานวางไว้ลงเล่น
100 เมตรแข่งกันครับคุณใหญ่
แจมรอด้วย
น้ำอย่างสนุก
เร็วครับ
เป็นเวลาเดียวกันที่
เด้อจริงๆชวนกลับบ้านก็ไม่กลับ
เจ้าโจ๊กกับเจ้าใบผ่านมาทางด้านนี้
ไปเดินดีๆตกน้ำตกท่า
สายตาของเจ้าใบ
อ๋อ อ๋อ
มองเห็นเสื้อ
เอ
ทำไมเล่า
อีเออ เออ
เสื้อไข่ปล่อยเขาเถอะ
เออไม่
ปล่อยเขาเถอะ
เออ
ไปอยู่ข้าวแล้วจะได้กลับกินข้าว
ไม่ โอ้
มา
โอ้เออ
อาหาร
อี โอ้ย
โอ้ยสามดาวเว้ย
เอาเว้ย โอ้ย
ไอ้หนูลองร้องเรียกที่ของใครเขามาลืมไว้เนี่ย เดี๋ยวหายไปเสียดายไตหาเลย
โอ้ย ไอ้ ไอ้มือเออเอีย อียอดเอาเลยไอ้มือไว้ไว้ ไอ้ไอ้ โอ้ อี
โอ้เป็นกูก็ไม่ตอบหรอก เขาฟังไม่รู้เรื่อง เสื้อใครครับมันลืมเอาไว้มาเล่าเอาไปด้วย
อี ไอ้อีวันออกเลย เออไม่ออกเลย
แม่แบบไม่ออกมีหรอ
เออ อ๋อพูดเรื่อง
แม่มึงอาพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันเนี่ย ของใครครับเสื้อใคร
ไอ้
มาเล่าเอาไปคุณ เอางี้เดี๋ยวผมฝากไว้ตรงนี้นะ
เฮ้ย
ไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เอา
อยู่นี่
ไอเอล
หายไปแล้วคุณอยู่นี่นะมารับเอาไป
เออ ไอ
ไปตามหาเจ้าของกันไปลูกไป เสื้อใคร
โอ้ โอ้เอล ไอ
เออ
ไอเออ อ่ะเออไออ่ะวันนี้เอาเรื่องเดี๋ยวเก็บไออ่ะ
นี่ ลิเกเลิกหายาพาราให้กูกินด้วยนะ
ไอไออ่ะ
ไมเกรนขึ้น เอาไป
ส่วนทางด้าน
ไอ
แจม
ชายใหญ่พร้อมจะเจ้าแจ
สนุกมากเลยเฮ้ย
ว่ายน้ำวนย้อนมา
เฮ้ยเดี๋ยว เสื้อ
อุ้ย
ใครวะน่ะ
มองเห็นคน
ใหญ่ใครด้วย
เฮ้ย
เสื้อหลังไวๆไปนู้น
เห็นหลังไวๆครับ ไปครับคุณใหญ่เร็วตาม
เฮ้ยใครวะน่ะ
ไปโอ้ย
เฮ้ยเสื้อกู
พยายามวิ่งตามไปครับ
เอาเสื้อกูมา
อ้าว
กูนึกว่าใคร
ไอ
เสื้อใครครับ
เมื่อวัน
เฮ้ย
เอออ่ะเมื่ออ่อนๆ
เสื้อร้อนๆจ้า ไม่ใช่ลูกชิ้นลูก
ไอ้โจ้
ครับ
มึงบอกลูกมึง
ว่า
นั่นเสื้อกูเอาคืนมา
ใบ เจอเจ้าของแล้วเสื้อเขา เสื้อคุณใหญ่
เออ
เออเสื้อคุณใหญ่
ไอ้โจ๊ะแล้วเสื้อกูล่ะ
อะไรนะ แอบไปอีมันอ้วงลงแมว มันอ้วง
R L
เสื้อเขา
คืนเสื้อคุณใหญ่ไป
O
ฮะ
R
ไม่ใช่ครับ
มันจะไม่ใช่ได้ไงว่ากูถอดไว้ก่อนลงไปเล่นน้ำ
ก็มันบอกผมอยู่ว่ามันไม่ใช่
มันเสื้อกู
เสื้อเขาเอาคือนู้นเจ้าของเขามา
I I
เอ้ยเจ้าของก็อยู่นี่
ไอ้ใบ เสื้อตัวนั้นน่ะของกูเอาคืนมา
I
มันบอกไม่ใช่ครับ
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงวะ
มันบอกอยู่
กูอารมณ์เสียตั้งแต่เรื่องไอ้เล็กแล้ว
คุณยาย
มึงยังมาขัดอารมณ์กูอีก
I
ก็ได้ไอ้ใบ ถ้ามึงไม่คืนกูดีๆเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงให้ตายแล้วค่อยเอาเสื้อมา
ใจเย็นไปพ่อรักลูก
สร้างความโกรธให้กับชายใหญ่
มึงจะคืนเสื้อกูไหมไอ้ใบ
โอ้ย
ถ้ามึงไม่คืน
ไอ
มึงตาย
เอาเฮ้ย
ไอ ไอ
ไอ้
ไอ
มึงจะเอาเสื้อคุณใหญ่ไปไหนไอ้ใบ
เอา
ไอ้ใบ
เฮ้ย
อา